คมจบให้วันนี้จะพาไปดูเรื่องราวของเจ้าหมูแดงทุกคนยังจำกันได้ไหมคะ จากหมาหน้าเซเว่นที่นอนรอเจ้าของที่เสียชีวิตไปแล้ว ตอนนี้กลายเป็นคุณหมูแดง สุนัขทรงเลี้ยงของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรื่องราวนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างไปดูกันค่ะถ้าย้อนกลับไปปลายปีที่แล้วหมูแดงเคยเป็นข่าวดังมากๆ สุนัขตัวน้อยมีเจ้าของเป็นชายเร่ร่อน ที่เขามักจะเดินขายของหรือว่ารับบริจาคเงินอยู่แถวนั้น จนกระทั่งเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อเดือนพฤศจิกายน เจ้าของหมูแดงก็ป่วยหนักแล้วเสียชีวิตลง เรื่องสะเทือนใจกว่านั้น คือเจ้าหมูแดงยังคงนอนรอเจ้าของอยู่ที่เดิมไม่ย้ายไปไหนแล้วระหว่างนั้นเจ้าของเซเว่นและพนักงานก็มาช่วยกันดูแลถ่ายคลิปกันลงโซเชียลจนเป็นกระแสโด่งดัง จนเจ้าหมูแดงเองก็ได้ขนานนามว่าฮาจิโกะแห่งเมืองโคราช ซึ่งฮาจิโกะเป็นสุนัขยอดกตัญญูของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ที่เขาไปรอรับเจ้าของที่สถานีรถไฟทุกวันถึง 10 ปีเต็ม ถึงแม้ว่าเจ้าของจะจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม จนกระทั่งมาถึงวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ มีบุคคลหนึ่งเข้ามาขออุปการะเจ้าหมูแดง แล้วบุคคลนั้นก็คือ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ท่านทรงโปรดให้ราชองครักษ์ติดต่อผ่านทางปศุสัตว์จังหวัด ผ่านสัตวแพทย์ที่เคยรักษาเจ้าหมูแดง จนมาถึงพี่เจ้าของร้านสะดวกซื้อเซเว่นที่เป็นคนดูแลเจ้าหมูแดงค่ะ ท่านสัญญาว่าท่านจะดูแลหมูแดงให้เป็นอย่างดี ให้น้องมีความสุขที่สุด ท่านทรงแจ้งมาตรฐานการเลี้ยงดูของท่านให้รับทราบ เพื่อให้อีกฝ่ายได้ตัดสินใจแล้วเมื่อพูดคุยกันเรียบร้อยแล้ว ปศุสัตว์จังหวัดก็นำรถเข้ารับเจ้าหมูแดงไปที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ณทิพย์พิมาน มีการตรวจสุขภาพ ทำการกักโรคปรับสภาพ ก่อนที่จะมีการส่งตัวน้องไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่กับท่าน และแล้ววันที่จะเปลี่ยนชีวิตของเจ้าหมูแดงไปตลอดกาลก็มาถึงค่ะ พระองค์ทรงมารับเจ้าหมูแดงขึ้นเครื่องบินกลับเชียงใหม่ด้วยตัวเอง ท่านพยายามที่จะอุ้มน้องเอาไว้ ถึงแม้ว่าจะมีลื่นไปหลายรอบ แต่สุดท้ายหมูแดงก็ชมวิวชิลๆตามสไตล์หมูแดงค่ะ
การขึ้นเครื่องบินครั้งแรกของหมูแดงค่ะ ไม่ยอมนั่งที่ธรรมดาค่ะ ก็เลยต้องนั่ง row seat แบบนี้นะโอ๊ย แล้วแม่ก็รัดเข็มขัดไม่ได้โอ๊ย นี่คือทับแม่อยู่นะคะ แม่ต้องเกาะให้แน่น รัดเข็มขัดไม่ได้ด้วย แล้วเครื่องกำลังขึ้น เชิดหัวขึ้นก็ทับแม่แบบนี้ค่ะ แม่ก็ต้องจับไว้ค่ะ นี่กำลัง balance น้ำหนักแบบใช้เท้ายันมาก เพราะว่า เขาเอียงมาทับ แล้วหนักมาก สบายใจเฉิบ หนูไม่เคยนั่งตรงนี้เลย นี่ไม่รัดเข็มขัดด้วย รัดไม่ได้ ต้องคอยจับลูกไว้
แหมหลังจากนี้ไปจะเรียกหมูแดงเฉยๆไม่ได้แล้วนะคะ จะต้องเรียกว่าคุณหมูแดงแล้วล่ะค่ะ เพราะคุณหมูแดงก็กลายเป็นสุนัขทรงเลี้ยงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Landing แล้วค่ะ ไม่มีอะไร นะ ไม่ต้องกลัวนะลูก ไม่ต้องกลัว เนี่ย
สุกแน่
แม่ตะเกีย นี่ เราจะแตะถนนแตะรันเวย์แล้วค่ะ นิ่งๆนะคะลูก ถึงเชียงใหม่แล้ว บ้านเฮาแล้วเนาะ โอ้โห
แล้ว
แล้ว เดี๋ยวมันจะกระแทก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ